การบวชของนาคครั้งนี้ ใช่ว่านาคนั้นจะได้บุญแต่เพียงผู้เดียวนะ แต่บุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้ยังเผื่อแผ่ไปยังคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา และทุกๆคนที่มาร่วมงานบุญบวชของพ่อนาค เพียงแต่ว่านาคจะได้บุญมากกว่าใครอื่นเขา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าผู้บวชเองคือพ่อนาคเนี่ยจะได้บุญถึง64 กัปด้วยกัน ส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงดูนาคมาจะได้บุญเป็นครึ่งหนึ่งของนาคคือได้32 กัป ส่วนพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้อง และทุกคนที่มีส่วนร่วมในการบวชของนาคจะได้บุญเป็นครึ่งหนึ่งของพ่อแม่ คือ16 กัปลดหลั่นกันลงมาอย่างนี้ จะเห็นว่านาคนั้นเป็นต้นบุญของทุกๆคนเลย ถ้านาคเป็นพระที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมบุญกุศลก็จะยิ่งใหญ่ตามที่หมอได้กล่าวไปนี้แต่ถ้านาคเป็นพระที่ย่อหย่อนในพระธรรมวินัยบุญกุศลก็จะลดน้อยลงไป บางคนนะนาคนะบวชจะเอาบุญซะหน่อยเถอะกลับได้บาปซะก็เยอะไปเขาเรียกว่าบวชแล้วขาดทุนแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่านาคทั้ง18 องค์เนี่ยบวชแล้วได้กำไรคือบวชแล้วได้บุญอย่างแน่นอนเพราะมีหลวงพ่อดี มีหน่วยงานราชการมีผู้ปกครองมีผู้อุปถัมภ์ดีคอยชี้แนะคอยชี้นำให้การช่วยเหลือจึงเชื่อเหลือเกินว่านาคทั้ง18 องค์จะเป็นเนื้อนาบุญที่ดีให้กับทุกๆคนเลยนะ พ่อนาคครับ เคยคิดบ้างไหมว่า ทำไมเราเกิดมาโชคดีเหลือเกินบวชเกิดมาแล้ว ยังมีโอกาสได้บวชอีกทั้งๆที่คนอีกไม่น้อยเกิดมาแล้วไม่มีโอกาสได้บวชอย่างเช่นแม่ของนาค ซึ่งเป็นสุภาพสตรีก็ไม่มีโอกาสได้บวช แต่นาคนั้นทำไมถึงมีบุญมีโอกาสได้บวชเพราะนาคสั่งสมบุญบวชมาหลายภพหลายชาติ ต่อไปนี้นะหมอจะแหล่กำเนิดนาคให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้นาคเนี่ยได้ภาคภูมิใจในตัวเองว่าทำไมถึงได้เกิดมาเป็นคนและเกิดในบวรพุทธศาสนาและเกิดมาแล้วเป็นชายและที่สำคัญคือได้บวชอีกด้วย อย่างนาคแขกเนี่ยบวชแล้วน่าจะ10 ครั้งได้แล้วมั้งเนี่ยมีนาคหมู่เมื่อไรแขกจะบวชทุกทีไป อย่างนี้เป็นต้นเนาะครั้งนี้อยากให้บวชยาวไปเลยไม่ต้องสึกแล้วไม่ต้องบวชบ่อยๆไง อ่ะลองฟังดูนะ พ่อนาคเอ๋ยการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นนับว่ายากโดยอเนกจำนวนล้วนส่วนมากมักลงไปทางต่ำทั้ นี้เพราะอดีตอกุศลกรรมนำส่งให้ หลงไปสู่ภูมิต่ำในอบายเหลือที่จะนับนี่ก็เป็นผลแห่งกุศลจึงได้กลับเกิดมาเป็นคน การที่จะได้พบพุทธศาสตร์ก็ล้นยากแสนยากแม้ครั้งพุทธกาลก็มีอยู่มากเดียรถีจึงนับว่าพ่อนาคนี้พ่อมีบุญเป็นหน่อเนื้อเชื้อพุทธังกูลอริยวงศ์พ่อจึงไม่ไปไหลลงให้เนิ่นนานนะพ่อนาคเอ๋ย ครั้นเมื่อพ่อจะมาปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา วิญญาณพ่อก็จะเวียนมาอยู่ตามทิศครั้นคุณแม่เอนกายสนิทลงหลับไหล ปฏิสนธิวิญญาณจึงเข้าได้ทางจมูกถ้าแม่นเป็นหญิงก็เข้าถูกทางเบื้องซ้ายหรือถ้าแม่นเป็นชายก็หมายทางเบื้องขวาปฏิสนธิจึงบันดาลให้มารดานิมิตฝัน ฝันว่าได้ดวงแก้วอันแพรวพลันลูกนั้นก็จะเป็นชายฝันว่าได้อาภรณ์ท่อนสบายลูกก็จะกลายเป็นผู้หญิงอันเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงโบราณเอ่ยนะพ่อนาคเอ่ย เดี๋ยวถามนิดนึงนะที่นั่งอยู่เนี่ย ใครเป็นพ่อเป็นแม่ของนาคบ้างยกมือให้ดูหน่อยครับ โอ้ก็หลายอยู่เนาะเอามือลงครับเอามือลงอ้าวอีกคำถามหนึ่ง ตอนตั้งครรภ์นาคลูกชายเนี่ยใครฝันเห็นพระบ้างยกมือ มีเยอะเลยมีเยอะเลยนะครับเอาละเอามือลง บางคนฝันเห็นสร้อยฝันเห็นนาฬิกาฝันเห็นแหวน เหตุที่ฝันอย่างนี้นะครับทราบไหมเพราะอะไร เพราะวิญญาณของเด็กน้อยผู้มีบุญ มาเกิดในครรภ์ของแม่ไม่ได้มาเพียงลำพังแต่คนเดียว แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีเทวดาเป็นต้นที่นำดวงวิญญาณของเด็กน้อยผู้มีบุญมาฝากในครรภ์ของแม่และมากระซิบบอกว่าต่อไปนี้คุณแม่จะได้ลูกชายนะ และเมื่อเติบโตไปเขาจะได้บวชทดแทนคุณและเด็กน้อยดวงวิญญาณน้อยๆคนนั้นก็คือนาคทั้ง18องค์ในวันนี้เพราะฉะนั้นขอให้นาคทั้ง18องค์จงภาคภูมิใจ ขอให้นาคทั้ง18องค์จงรักแม่เยอะๆรักพ่อเยอะๆบวชครั้งนี้ก็แผ่บุญให้พ่อให้แม่เราเนาะ พ่อนาคครับ ทันทีที่นาคถือกำเนิดเกิดในครรภ์ของแม่เนี่ยนาคก็ทรมานแม่ไม่น้อยเลยนะโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินเนี่ย อาหารที่เคยกินก็ไม่อยากกินแล้วมันเหม็นเบื่อ อาหารที่ไม่เคยกินก็ต้องหากินให้ได้ถ้าอยากจะกิน อาการเช่นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหมอเกสร
เขาเรียกว่าการแพ้ท้องเจ้าจ๋า
เขาเรียกว่าอาการแพ้ท้องซึ่งจะเกิดขึ้นกับผู้เป็นแม่ทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้จะให้หมอเกสรเป็นตัวแทนของแม่ทั้ง18ท่าน ได้ร้องแหล่ให้นาคฟังดูว่าเวลาแม่แพ้ท้องเนี่ยอยากกินอะไรบ้างเชิญจ้า
ก่อนหน้ากำเนิดละ
เดี๋ยว หมอเกสรเขาบอกอย่างนี้นะ ถ้าแม่แพ้ท้องอยากกินอะไรแล้วได้กินเนี่ย ลูกที่มาเกิดในท้องนั้นมีบุญแต่ถ้าแม่อยากกินอะไรแล้วไม่ได้กินเนี่ยแปลว่าลูกที่มาเกิดเนี่ยบุญน้อยสักหน่อยเดี๋ยววันนี้เราจะพิสูจน์นะว่านาคองค์ไหนมีบุญบ้างนะเชิญจ้า
ก่อนหน้า กำเนิดและเกิดเป็นกายา ตอนนั้น มารดาเริ่มขาดละดู มันให้คืนเหียนอาเจียนอาจมนึกว่าเป็นลมละมารดา ไม่รู้ว่าเช้าค่ำไม่ไหว มันให้หดหู ต้องนอนคุดคูนรกหายควรครางทั้งขม ทั้งหวานแล้วแม่ก็พานเบื่อเหม็นยามเช้ายามเย็นนะแม่ไม่กินสักอย่างสวิงสวายหัวใจแทบพังละพายเพราะผิดลางลงลอยลา ใจแม่เอาอ่อยแล้วแม่ก็ค่อยโกรธง่ายอยากกินอะไรแล้วแม่ก็ไปซื้อหา ถ้าหากไม่ได้แม่เจ็บใจ นักหนา ถ้าแม่ได้มา แม่แสนดีใจ พูดถึงเปรี้ยวน้ำลายเต็มปากแม่แทบสำลักน้ำลายแม่ไหลอยากกินส้มสุกนวลละลูกไม้ มาเฟืองละมาไฟละมาเป็นละมาปลางละอยากกินส้มโอละที่นครชัยศรี อยากกินลิ้นจี่ที่สวนยายจางลูกเงาะเมืองจันทร์ละมาดันละประดัง มังคุดฝรั่งนะที่จันทบุรีอยากกิน องุ่นละมันให้งุนงานละที่อำเภอสามพรานนครชัยศรี ทั้งส้มบางมดนะเขารสหวานดี ทุเรียนนั้นที่เมืองนนท์นั้นนา ทุเรียนลาดยาวแล้วเราไว้ล่วงเจ้าของแทนห่วงแล้วแม่ก็ไปซื้อหา สับปะรดของดี ที่ศรีราชาอยากกินละพุทราที่เมืองระยองละอยากกินข้าวหลามนครปฐมแม่อยากกินส้ม มะม่วงอกปล้องที่ฉะเชิงเทราแม่อยากเอามาลองแล้วโลกแพ้ท้องมันทรมาน
ได้กินบ้างหรือยังละหมอเกสร
ยังเลยจ้ะ
ยังไม่ได้กินเลยเหรอ
จ้า
เอ๊ะผมดูหน้าทั้งซ้ายขวาก็เหมือนจะมีบุญด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลนะ หรือว่าหมอเกสรกินของผิดที่เมื่อกี้อยากกินข้าวหลามที่ไหนนะ
นครปฐมจ้ะ
โอ้โหก็ไปกินข้าวหลามนครปฐมเนี่ยมันไกลเกินไป อยากกินเงาะที่ไหนนะ
จันทบุรี
จันทบุรีก็ไกลไปกินใกล้ๆเนี่ยในหอประชุมวัดหนองขุนชาตินี่เดี๋ยวได้กินมีคนใจบุญเยอะทำไม
แม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะกินใบแบง
อยากกินอะไรนะ
ใบแบงจ้ะจ้ะ
ใบแบงค์เลยเหรอโอ้โห เมื่อกี้นี้ผมนึกว่าแถวหน้าอยู่หมด ถ้าอยู่หมดได้10,000เลยนะแถวหน้าเนี่ยนะเหลือท่านนายกผมคนเดียว นะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติอีก4ท่านด้วยกัน ไม่เป็นไรท่านนายกบอกทำบุญมาเยอะแล้ววันนี้ไม่ทำไม่เป็นไร พี่น้องครับ เงินแพ้ทองเนี่ย ผมไม่รับนะ แต่ผมจะถวายหลวงพ่อหมดเลย นะถ้าใครร่วมบุญมาครั้งนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า นาคลูกชายท่านนะมีบุญ ที่ได้มาเกิดและได้มาบวชวันนี้เนาะ น้องแก้วครับแก้วแก้วหาคนเดินบาทให้ผมสัก5 คนให้หนูไปช่วยกันหน่อยลูกบาทอยู่ตรงนั้นหรอ อ่ะใคร คิดว่า บวชนาคครั้งนี้ได้บุญถึง18 เท่า แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์20ครับท่าน รวยมากทำแบงค์พัน รวยปานกลางทำ500รวยน้อยทำแบงค์ร้อย พอมีกินทำ20เชิญจะกระจายกันไป นะครับนึกว่าร่วมบุญใหญ่กับทางวัดกันแล้วกันเนาะ เชิญครับหมอเกสร
แม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะกินใบแบงแม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะกินใบแบง ใบเขียวใบแดงแล้วแม่ก็ยอ ทุกอย่างเจ้าภาพมีไม้ว่าได้ผ่านนึกว่าสงสารแก่มารดาเจ้าภาพไม่มีก็ขอญาติพี่น้องอย่าให้คนแพ้ท้องมาลองควรหาคนละใบสองใบและได้ค่ะ ลุนา เจ้าภาพจ้าโปรดจงเห็นใจ ทำไมปลานี้ข้าวนี้ตายแน่ ถ้านาขาดแม่ละพ่อคงละเป็นตายพอได้กินใบแบงแล้วจะมีแรง สบาย
ผมมองดูแล้วเหมือนทำทุกคนเลยหมอเกสร แสดงว่าเขาอยากได้บุญใหญ่กันนะเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าแบงค์ใหญ่มีหรือยังอยากกินอะไรไหม
อยากกินแบง ใหญ่ๆ
แหมถ้าป้าเล็กอยู่นะแบงค์ใหญ่แบงค์พันเลยเนี่ยไม่รู้ว่าป้าเล็กไม่มาสิเนี่ย อ่ะของใครดี
ของคนใจดีจังเลย
ครับทำบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะท่านเนาะ ย้ำอีกทีนะครับเงินบอกบุญหรือว่าเงินเรี่ยรายไม่ใช่เรี่ยรายเนาะพี่น้องอยากทำเราก็บริการรับบุญเนาะผมถวายหลวงพ่อทุกบาททุกสตางค์ครับท่านประธานครับไม่เอาผมถวายท่านหมดเลยเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวผมไปถวายกับมือท่านเลย เมื่อกี้นี่เป็นแหล่แพ้ท้องนะนาคเนาะว่าแม่เราอยากกินอะไรนี่วันนี้แม่ก็ให้สตุ้งสตังมา